สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ก็อยากจะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TEERAWAT สามสิบเก้า Channel นะครับวันนี้อยากจะบอกว่าจะมีเรื่องพูดคุยเออในเรื่องอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ๆสำหรับชาว Grab ของเรานะครับว่า ได้มีการปรับเปลี่ยนเออหน้าตาของแอปพลิเคชันของ Grab Drive นะครับเออหน้าตาของการรับงานมันมีการเปลี่ยนแปลงไป เออจากเดิมสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หลักๆส่วนใหญ่การทำงานการใช้งานเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่า เอ่อหน้าตาของแอปของเรา Grab Drive ของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงยังไงแล้วมันมีลูกเล่นหน้าตาอะไรที่แปลกแตกต่างไปจากเดิมนะครับวันนี้ก็ก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผมก็เดี๋ยวตามไปรับชมกันต่อได้เลยนะครับครับมาสู่ในหัวข้อของเอ่อแอป Grab Drive ของเรานะครับในหน้าจอของเราแอปพลิเคชันของเรานะครับก็จะประกอบไปด้วยหลายๆเมนูให้เราเลือกใช้นะครับในหัวข้อที่หนึ่งเลยนะครับเอ่อเลขที่หนึ่งก็คือรายได้ Incentive และก็กระเป๋านะครับในหัวข้อนี้ก็จะมีรวมอยู่ในอันเดียวกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่เราจะต้องกดเข้าไปดู Incentive ที่เราเก็บหรือเราสะสมอยู่แล้วก็กระเป๋าเงินที่เรา เอ่อใช้หักลบหรือในการหักเปอร์เซ็นต์ในการดูเงินต่างๆในการดูรายได้ของเรามันจะอยู่ในนี้ทุกตัวเลยครับรวมอยู่ในอันที่หนึ่งในมุมซ้ายของหน้าจอของเรานะครับผมในส่วนอันที่สองนะครับเราไปต่อกันเลยนะอันที่สองจะมีอะไรบ้างนะครับอ่าครับผมในส่วนอันที่สองนะครับผมก็จะมีโปรไฟล์อัตราการยกเลิกงานอัตราการรับงานอะไรประมาณนี้นะครับในรูปของโปรไฟล์ของเราก็อยู่อยู่ในส่วนที่สองนะครับก็จะมีรายละเอียดตรงนั้นบอกให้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 เรารับรู้นะครับว่าโปรไฟล์ของเรามีหน้าตามีชื่อมียศที่อยู่เพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพนะครับก็มียศมีหน้าตายังไง เอ่ออัตราการ รับงานอัตราการยกเลิกงานอะไรประมาณนี้นะครับว่าเรามีคะแนนดาวเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่และก็ไม่ควรต่ำกว่าเท่าไหร่นะครับอันนี้เพื่อนๆสำคัญนะครับคะแนนดาวต้องไม่ควรต่ำกว่า สี่จุด แปดศูนย์ หรือยังไงผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมจะมาพูดอีกอีกทีนึงแล้วกันนะครับก็เราดูได้ตรงนี้เลยนะครับว่าอัตราการรับงานยกเลิกงานมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับเป็นส่วนสำคัญเราจะได้ไม่ต้องไปนั่งเข้าไปนั่งกดค้นหาว่าคะแนนดาวเราเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เรามีเปอร์เซ็นต์ที่ จะเป็นอันตรายกับเราหรือยังอาจจะโดน ปิดระบบหรือบล็อกสัญญาณได้นะครับถ้าเราคะแนนการยกเลิกงานของเราน้อยมันก็จะดูในตรงนี้ได้เลยนะครับว่าเราจะได้สบายใจว่าคะแนนของเรายังไม่ต่ำกว่าเกณฑ์เลยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ามาสู่ในหัวข้อที่สามและหัวข้อที่สี่จะอยู่ใน โหมดเดียวกันนะครับก็คือหัวหัวข้อการ รับงานยกเลิกงาน แล้วก็การเปิดรับงานแบบอัตโนมัตินะครับ จะอยู่ในปุ่มกลางๆ ในหัวข้อที่ สาม และ สี่ ที่จะอยู่ตรงหน้าจอของเราตรงกลางๆล่างลงมาหน่อยนะครับ ก่อนถึงจะขอบโทรศัพท์เรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการอัตราการยกเลิกไออาการรับงานการยกเลิกงานจะอยู่ในปุ่มปุ่มเดียวนะครับ แต่ว่าเรากดเข้าไปดูได้นะครับว่าเราสามารถ เลือก ประเภทรับงานแบบออโต้หรือรับงานแบบ เอ่อปัดเองอะไรอย่างนี้ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในหัวข้อต่อไปกันเลยนะครับอ่ะมาสู่ในหัวข้อที่ห้านะครับก็คือ heat map ก็คือ แผนที่ของเรานะครับว่าเปอร์เซ็นต์ การเรียกงานที่ เยอะๆจะอยู่ในตรงไหนนะครับในอยู่ใน แมปที่เป็นสีแดงซะมากกว่านะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันถ้าเพื่อนๆวิ่งบ่อยๆจะต้องดูนะครับว่าพื้นที่ไหนมีอัตราการเรียกงานที่เยอะๆนะครับก็จะเป็นสีแดงๆอันนี้ก็อยู่ในมุมขวาขวา ล่างๆหน่อยนะครับก็คือคล้ายๆของเดิมของเดิมก็จะอยู่ประมาณมุมขวาขวาล่างนะครับ heat map เขาเรียก heat map กันในการดู พื้นที่เขตในการ เรียกงานสูงๆประมาณนี้ดีกว่าอ่ะไปสู่หัวข้อต่อไปกันเลยนะครับมาสู่หัวข้อที่หกนะครับก็คือหัวข้อการเลือกประเภทงานก็คือเป็นรูปรถอยู่มุมล่างซ้ายนะครับของหน้าจอของเรานะครับเพื่อนๆก็กดเข้าไปเลือกงานประเภทงานได้นะครับเพื่อนๆที่เป็น เอ่อ Grab กรุงเทพนะครับหลายๆประเภทก็จะมีหลายๆแบบที่ผมเคยบอกไปก็คือ Grab Win Express เอ่อ Grab Food อะไรประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆมีหลายๆแอปเอ้ยหลายๆแอปพลิเคชันไม่ใช่แอปพลิเคชันหลายๆโหมดเพื่อนๆก็ต้องเข้าไปเลือกไปปิดไปเปิดช่วงเวลาด้วยนะเพราะว่าช่วงเวลาเวลาแต่ละงานแต่ละประเภทไม่ควรเปิด เอ่อพร้อมๆกันนะครับบางทีอาจจะเสียสูญเสียการ เก็บเพชรการเก็บ incentive ได้นะครับก็เพื่อนๆจะเลือกอะไรก็เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องเข้าไปกดปุ่มลูกศรลงเหมือนเมื่อก่อนที่อยู่มุมซ้ายบนนะครับตอนนี้ก็กดตรงรูปรถได้เลยนะครับว่าประเภทการรับงานมีอะไรบ้างเราก็เลือกปิดเลือกเปิดตรงนั้นได้เลยจะได้ไม่ต้องวุ่นวายเข้าไป ปิดเปิดระบบข้างในนะครับอันนี้คือมีอยู่ตรงหน้าจอของเราแทบจะครบทุกส่วนเลยเป็นเรื่องทำให้ง่ายๆขึ้นแล้วกันนะครับ สำหรับแอปพลิเคชัน Grab Drive ของเราก็ถือว่าเป็นการอัปเดตที่โอเคนะครับแต่ว่าในการเรียกงานต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะมากหรือน้อยเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ มาสู่หัวข้อที่เจ็ดนะครับก็คือจุดหมายปลายทางของฉันนะครับก็เราก็จะสามารถระบุได้นะว่าเราจะ เอ่อไปที่ไหน บ้านเราอยู่ตรงไหนเขตไหนหรือไปร้านร้านไหนหรือไป จุดที่ลูกค้าอยู่ตรงไหนนะครับเราก็สามารถระบุลงรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับซอกซอยหรือเขตหรือ หรือพื้นที่ที่เราจะไปนะครับสามารถ ระบุตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าจุดหมายปลายทางของฉันก็มีอยู่ในหน้าจอโดยที่ไม่ต้องเลือกเหมือนเดิมนะครับเหมือนเหมือนเมื่อก่อนจะต้องเลือกมุมขวาบนที่เป็นลูกศรลงนะครับ ก็ มาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่า จุดที่เจ็ดก็คือจุดหมายปลายทางของฉันก็คือไม่ต้องเลือกแบบ เข้าไปข้างในแล้วอยู่ข้างนอกทุกโหมดทุกฟังก์ชัน ก็คืออาจจะงงๆหน่อยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดฟังก์ชันที่ แอป Grab Drive ของเราได้มีการอัปเดตได้มีการ เอ่อ rerun ขึ้นมาให้มันเปิด โหมดการทำงานให้มันง่ายขึ้น ผมว่าให้มันง่ายขึ้นนะครับ ในการเลือกกดอยู่หน้าจอหน้าจอเดียวเลยนะครับผมแล้วก็มาส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวในการอัปเดตครั้งนี้นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ที่ผมไปพบเจอมา <laughs> ก็บอกว่างาน น้อยลงนะครับ <laughs> ประมาณนั่งรอประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งก็ถึงจะมีงานตัวหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าการอัปเดตครั้งนี้มันอยู่ในช่วงของการทดลอง หรือในช่วงของการ เอ่อรี เอ ไอ หรือเปล่าครับนะในการส่งงานเนี่ยในการยิงงานเนี่ยมันอาจจะถูกปรับถูก เซตระบบใหม่ขึ้นมาด้วยหรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องลองไปลองวิ่งดูก่อนนะครับว่ามันมีการทำงานที่ ดีขึ้น หรือมีการทำงานที่ แย่ลง แล้วก็การยิงงานต่อไปเนี่ยมันจะดีขึ้นหรือว่างานน้อยลงหรืองานเท่าเดิม อันนี้เดี๋ยวมาว่ากันอีกที แต่ผมว่าถ้าหน้าจออัปเดตมาเงี้ยทุกๆปุ่ม ทุกๆโหมดอยู่ในหน้าจออันเดียวกัน ในหน้าจอเดียว ผมว่าการทำงานง่ายขึ้น แต่ขออย่างเดียวขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆแล้วกันนะครับ หน้าจอการทำงานมันไม่สำคัญ อยากสำคัญตรงที่ว่าให้มีงานเข้ามาเยอะๆแค่นั้นพอ ไม่ต้องว่าจะให้ลูกเล่นอะไรมากมายนะครับ ให้ลูกเล่นเป็นแบบเดิมๆก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าขอให้ มีการปรับรูปแบบการยิงงาน การโยนงานให้ เฉลี่ยเฉลี่ยให้มันสอดคล้องกับการ วิ่งงานของเราในการออนงานของเราแล้วกันนะครับ อ่าครับสำหรับการอัปเดตแอปพลิเคชันของ Grab Drive ก็มีประมาณนี้นะครับ อยากจะบอกว่าช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง อากาศเปลี่ยนด้วย อากาศเริ่มร้อนขึ้นด้วยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพ แล้วก็มีความสุขในการวิ่งงานครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วผมมีอะไรดีๆมาอัปเดตใหม่ๆ ก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ยังติดตามรับฟังรับชมกันมาตลอดนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ